สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มปลา ต้มยำปลาทูทะเลครับทุกคนปลาสดครับมาครับทุกคนมาดูปลาครับ นี่ครับผมปลาทูครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าข้างในมันมีขี้แล้วก็ผมจะเอาเหงือกออกนะครับทุกคน มาครับทุกคน เหงือกที่ไม่กินครับขี้ครับขี้ออกเลยครับคนใต้ใช่ เราจะทำทั้งหมด3ตัวครับทุกคน จะเอาขี้ออกตัวนะครับ นะครับล้างก่อน ทุกคน ล้างแล้วหมดแล้วครับทุกคน นี่ปลาไข่ปลาทูไข่ นะครับทุกคน หลังจากที่เราทำปลาเสร็จแล้วครับ เราล้างปลาเสร็จมาทุกคน ใกล้ๆครับตากล้องใกล้ๆครับเราจะเอา เหงือกปลาออกทุกคนแล้วก็ใส่ครับเพราะว่าดีถ้าไม่ออกมันมีดินครับทุกคนครับ เครื่องเราก็จะมี พริก ใบมะกรูดข่า ตะไคร้หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดครับทุกคน มาครับทุกคน ครับเราก็จะตั้งน้ำครับ พอน้ำตั้งน้ำก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่คนอ ต้มยำนะครับทุกคน หนึ่งก้อน นี่ครับทุกคน คนอต้มยำครับทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็จอยลูกจอยไข่หน่อย จอยไก่เขาอยู่ แล้วก็ ยืนลูกยืนจะเห็นยืนขึ้นมาจะได้เห็น แล้วก็ ข่าใส่ลงไปเลย หอมแดง ตะไคร้ ใส่ลงไปเลย ผมทุกคน แค่นี้ครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดผมจะเอาปลาใส่ครับทุกคน มาทุกคน น้ำเดือดแล้วครับทุกคนมาดู พอน้ำเดือดเราจะเอาปลาใส่ครับทุกคน ปลาจะได้ไม่คาวเนาะ หอมตัวใส่ลงไป เราก็จะต้มให้ปลามันสุกครับทุกคนถ้าต้มเปื่อยมากหนังท้องมันจะยุ่ยครับทุกคน นะครับ ครับทุกคนเมื่อกี้ผมใส่พริกไปครับผมลืมบอกครับทุกคนผมต้องใส่พริกด้วยนะครับสักหน่อยนึงตามพอแจกพอทุกคนครับแก้คาวครับไอ้ดับคาวของปลาเนาะเพราะปลาทูพวกเนี้ยมันไม่สดกลิ่นปลาจะออกครับทุกคน ผมจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับใบมะกรูดต้องฉีกครับทุกคน 4-5 ใบครับใส่ไปครับ ครับผมระหว่างนี้เราก็รอครับรอให้น้ำมันเดือดเหมือนเมื่อกี้ครับแล้วก็ ปรุงแล้วก็ชิมแล้วก็เป็นอันเสร็จครับทุกคน ติดตามตอนปรุงครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ปลาสุกครับทุกคนน้ำก็เดือดแล้วครับทุกคนปลาก็เริ่มสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาปรุงครับทุกคน เครื่องปรุงเราก็จะมี ชูรสครับผม ใส่ลงไปครับ อย่างนี้กันนัวครับทุกคน อันนี้ผมจะไม่ใส่เกลือครับทุกคนผมจะใส่น้ำปลานะครับทุกคนน้ำปลาครับกาครับครับผม กาครับกา ครับทุกคนครับเนื้อปลาเริ่มยืดแล้วครับผม ปลาไม่สดทุกครับทุกคนเพราะว่าหัวเริ่มขาดเนื้อเริ่มยืดครับ ไก่พอ อร่อยครับผมครับอร่อยครับอร่อยแล้ว ครับทุกคน เราก็จะใส่มะนาวครับทุกคนปรุงในหม้อนะครับทุกคนครับ เราจะปรุงในหม้อนะครับทุกคนปรุงในกระทะเลยครับ ไม่ต้องปรุงในถ้วยครับทุกคน มะนาวครับ ครับผม ใส่มะนาวลงไปครับ คน นะครับ ใบกะเพราครับผมอันดับสุดท้ายครับคน ใบกะเพราครับเพิ่มความหอมทุกคนครับ เพิ่มความหอมลงไป นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มอีกประมาณสัก1 นาทีครับทุกคนครับให้ใบกะเพรามันยุบนะครับเนาะถ้าใบกะเพรายุบก็เป็นอันเสร็จครับทุกคน ครับทุกคนครับ ตอนนี้ ต้มยำปลาทูเราก็สุกครับทุกคนนี่ครับ น่ากินหรือเปล่า นะครับทุกคน กินเองแซ่บเองทำเองกินเองครับผมทุกคน ก็ได้ ชอบกด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมเวลาผมจะมาต้ม อะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ครับทุกคนบ๊ายบาย